เรามา เดินลัดเลาะหาเก็บ ดอก สะเดา เราก็กินดอกบานกันไปก่อน อ่าเป็นดอกที่อยู่ปลายกิ่งตอนเราก็เลยจะไม่หักเราจะ ทยอยเก็บออกแบบนี้ ให้เขาแตกยอดใหม่ แล้วดอกนี้เราก็เอาไปกินได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นกำไรนะมาดู ก็ได้เยอะอยู่นะ นี่มันก็จะอยู่ปลายกิ่งตอนอย่างนี้แหละ แล้วเราก็ถ้ามันปล่อยให้มันดอกมันจะไม่มันจะไม่แตกยอด บวกกับอยากกินด้วยมันก็หลายๆอย่างบางทีก็ บานจะโรยไปก็มีนะนี่เห็นไหมจะโรยแล้ว ถ้าจะโรยอย่างนี้ก็เก็บทิ้งไปอันไหนกินได้ก็กิน นี่ก็เก็บ เก็บแบบแทเลม <laughs> เห็นตรงไหนอีกไหม ยังเยอะอยู่นะพูดถึงมองเข้ามาขาวๆเต็มเลย สะเดาทวายที่ดอกเร็วตอนนี้ก็เป็นทวาย มันก็อุ้ยจอดอกเยอะมาก โดนน้ำนะมือโดนน้ำอะไรไม่รู้ มองไม่เห็นไม่มีแตนใช่ไหมเมื่อกี้เลยเลยต่อยวะ แน่มันเป็นเหล็กในใช่ไหม
อะไรต่อย
ไม่รู้ เดินลัดเลาะให้ทั่ว แล้วก็มาดู สำรวจด้วย โอ้นี่ไง นี่ แสงแดดมันจ้านะเช้าเช้า ไหนมาดูมาโชว์หน่อย อ่ะวันนี้เราได้ดอกบานเท่านี้ แค่นี้ก็กินได้ทั้งบ้านแหละ โอเค วันนี้พามาเก็บ มาเล็มดอกออกจากปลายอ่ะ กิ่งตอนเพื่อให้แตกยอดใหม่ ก็ผลพลอยได้ก็คือเราก็จะได้ ดอกไปกินกับน้ำพริกเช้านี้